ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ครั้งที่ เจ็ด ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ จากการเรียนครั้งที่แล้ว เราได้ระบายสีในกิจกรรม ภาพสวยด้วยมือฉันกันไปนะคะ โดยมีโจทย์ทั้งหมด สี่ ภาพ ได้แก่ภาพนก ภาพเรือ ภาพปราสาท และภาพต้นมะพร้าว เพื่อให้นักเรียนจินตนาการ แล้วนำมาวาดภาพระบายสี โดยใช้หลักในการจัดองค์ประกอบภาพค่ะ นั่นก็คือจะต้องมีจุดเด่นนั่นเอง นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าจุดเด่นเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่แค่ไหน ซึ่งคุณครูก็ได้แนะนำส่วนตัวให้แล้วนะคะ จุดเด่นเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่ชัดเจน และควรมีเพียงแค่หนึ่งจุดเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ค่อยๆปรับ ส่วนในการระบายสีนั้นนะคะ ก็ขอชื่นชม นักเรียนมีความตั้งใจในการทำอย่างมากนะคะ ออกมาได้อย่างสวยงาม คุณครูก็ขอชื่นชมด้วยนะคะ และในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะขึ้นบทเรียนใหม่กันแล้ว เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียน ดังนั้นค่ะ ในวันนี้คุณครูจะขอทบทวนเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดในบทที่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะทำการทดสอบความรู้กันท้ายชั่วโมงค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ เรื่องทัศนศิลป์น่ารู้ เราได้เรียนไปกันทั้งหมด สอง หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ หัวข้อที่สองก็คือการจัดองค์ประกอบในงานทัศนศิลป์ค่ะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์นะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นรูปต้นไม้นะคะ ที่มีการเรียงนะคะ เป็นลำดับไปเลยนะคะ จังหวะของต้นไม้นะคะ ที่มีการเรียงลำดับต้นหน้าใหญ่ต้นหลัง ค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โค้งไปตามแนวทางเดินนะคะ จังหวะแบบนี้เราจะเรียกมันว่าจังหวะแบบลดหลั่นของต้นไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการจัดจังหวะเหมือนกันของแว่นตานะคะ เพราะว่าแว่นตาเนี่ยมีขนาดเท่ากัน มีรูปแบบคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็มีการวางเรียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ รูปขวามือนะคะ จะเป็นรูปของบังกะโล ซึ่งมีหลายบังกะโลมากนะคะ บังกะโลนี้นะคะ มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีการวางเรียงกันอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดจังหวะแบบเท่าๆกันค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ ของขั้นบันไดนะคะ ดูแล้วจะทำให้เกิดความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหว และรูปสุดท้ายนะคะ ก็คือการจัดจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ ของของเล่นก็คือมีการเรียงลำดับนะคะ นั่นเองนะคะ เช่น มีการเรียงจากใหญ่นะคะ มีขนาดใหญ่ไปหาขนาดที่เล็กลงเป็นต้น ดังนั้นนะคะจึงขอสรุปเรื่องของจังหวะและตำแหน่งดังนี้ค่ะ จังหวะก็หมายถึงระยะชิดนะคะ ห่างใกล้ไกลของสิ่งต่างๆนั่นเอง ส่วนตำแหน่งนะคะ ก็หมายถึงตำแหน่งที่อยู่ของสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อมค่ะ และลักษณะของจังหวะค่ะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ลักษณะด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่ง จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน สอง ก็คือจังหวะแบบสลับไปมา สาม คือจังหวะแบบไหลลื่น และ สี่ คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นค่ะ มาดูแบบแรกนะคะ แบบแรกคือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ คอนเซปต์ของมันก็คือ เป็นสิ่งที่มีลักษณะแบบเดียวกันนะคะ วางเรียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มีระยะห่างเท่าๆกันนะคะ จะทำให้ภาพนั้นนะคะ ดูเป็นระเบียบนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะค่ะ ได้แก่จังหวะแบบเท่าๆกันนะคะ กับจังหวะแบบไม่เท่ากัน มาดูแบบแรกนะคะ แบบแรกก็คือจังหวะแบบเท่าๆกันนะคะ ก็จะเป็นการจัดภาพให้มีระยะเท่าๆกันนะคะ ซ้ำกันแล้วก็ประสานต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ ภาพของเก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้ตัวเดิมนะคะ แล้วก็มีหลายจำนวนนะคะ วางเรียงกันอย่างต่อเนื่อง หรือจะเป็นตัวอย่างของรูปงานปั้นนะคะ งานปั้นนี้ก็เป็นงานปั้นที่มีลักษณะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ มีเยอะหลายจำนวนนะคะ แล้วก็มีการจัดวางนะคะ ประสานต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวกัน มีการวางเรียงกันนะคะ อย่างเป็นระเบียบนั่นเอง แบบที่สองนะคะ จังหวะแบบไม่เท่ากันนะคะ ก็จะเป็นการจัดภาพนะคะ ให้มีการสลับสับหว่างนะคะ โดยให้มีเส้นรูปร่างรูปทรงนะคะ ที่มีความหนาความบางไม่เท่ากัน หรือจะเป็นน้ำหนักสีนะคะ อ่อนแก่ไม่เท่ากันก็ได้ แต่ว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆนะคะ เช่น รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกขัดแย้ง รู้สึกไม่หยุดนิ่ง เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างก็เช่น จังหวะแบบไม่เท่ากันของผีเสื้อนะคะ ก็จะเป็นผีเสื้อตัวเดิมนะคะ มีลักษณะเดิมอาจจะวางเอียงซ้ายนะคะ เอียงขวานะคะ อาจจะวางไม่ได้เป็นระเบียบ แต่ก็ดูแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์กันด้านรูปร่างนะคะ รูปทรงคล้ายๆกันนะคะ ส่วนรูปที่สองนะคะ จะเป็นจังหวะแบบไม่เท่ากันของภาพวาดนะคะ ภาพวาดนี้ก็จะมีทั้งลายวนๆนะคะ เส้นขดก้นหอยวนไปเรื่อยๆ กับเส้นขีดแนวเฉียงนะคะ ก็จะเป็นการสลับสับหว่างนะคะ ระหว่างเส้นนะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถือว่าภาพทั้งสองภาพนี้เป็นการจัดจังหวะแบบไม่เท่ากันนะคะ จังหวะแบบที่สองค่ะ เป็นการจัดจังหวะแบบสลับไปมา คอนเซปต์ของมันก็คือเป็นสิ่งที่มีลักษณะต่างกันนะคะ มาวางสลับกันอย่างต่อเนื่อง จะทำให้ผลงานนั้นเกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ เรามาดูรูปแรกนะคะ รูปแรกก็จะเป็นลวดลายของนกนะคะ กับดอกไม้ แล้วก็ใบไม้นะคะ วางสลับไปมาอย่างสวยงามนะคะ หรือจะเป็นภาพด้านขวานะคะ ก็คือภาพของลวดลายของผ้านะคะ มีหลายผืนมากนะคะ แล้วแต่ละผืนก็มีลวดลายที่แตกต่างกันนะคะ เอามาจัดวางแบบสลับไปมาก็จะเกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ จังหวะแบบที่สามนะคะ ก็คือจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ หมายถึงการจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้สึกต่อเนื่องเชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่นั่นเองนะคะ จังหวะแบบนี้นะคะ เช่น จังหวะแบบไหลลื่นของรางเครื่องเล่นนะคะ หรือจะเป็นจังหวะแบบไหลลื่นของหลังคาตามรูปนั่นเองค่ะ และจังหวะแบบสุดท้ายค่ะ ก็คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ ก็คือจังหวะที่มีการเรียงต่อกันนั่นเองนะคะ จะเป็นการเรียงจากเล็กไปหาใหญ่ก็ได้ หรือจะเรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก จะเรียงจากสีอ่อนไปหาสีแก่ หรือผิวเรียบไปหาผิวหยาบ หรือว่าเป็นการเรียงแบบอื่นๆก็ได้นะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของระยะและปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นในรูปนะคะ ก็จะเป็นการจัดจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นของตัวตุ๊กตานั่นเองนะคะ มีการ ค่อยๆลดปริมาณมันลงนะคะ ค่อยๆลดขนาดมันจากใหญ่นะคะ ไปหาเล็กนั่นเอง มาดูหัวข้อที่สองนะคะ หัวข้อที่สองก็คือการจัดองค์ประกอบศิลป์ในงานทัศนศิลป์ค่ะ การจัดองค์ประกอบศิลป์นั้นจะเป็นการนำทัศนธาตุได้แก่จุดนะคะ เส้นสี รูปร่าง รูปทรงเนี่ย เอามาประกอบเข้าด้วยกันกับชิ้นงานของเรานะคะ จนเกิดความสวยงามเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะทำให้ผลงานของเรานั้นน่าสนใจค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ หลักการด้วยกัน นั่นก็คือหลักการที่หนึ่ง การจัดเอกภาพ หลักการที่สอง คือการจัดความสมดุล หลักการที่สาม คือการเน้นหรือจุดสนใจ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดเด่นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือหลักการของความกลมกลืนนั่นเอง มาดูเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการจัดเอกภาพนะคะ ก็จะเป็นการรวมกลุ่มนั่นเองนะคะ ของสิ่งต่างๆที่อยู่ในรูป เราจะไม่วางแบบกระจัดกระจายนะคะ เราจะต้องวางแบบให้มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นดูมีเอกภาพแล้วก็ดูน่าสนใจ มีความสัมพันธ์กันค่ะ หลักการที่สองนะคะ ก็คือการจัดความสมดุลนะคะ ก็คือการจัดให้มีความเท่ากันนะคะ ไม่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะคะ จะมีทั้งรูปที่ไม่สมดุลนะคะ ผลไม้นะคะ ก็จะหนักไปทางด้านขวามุมล่างแบบนี้ไม่เอานะคะ เราจะจัดให้มันสมดุลแบบด้านขวานะคะ ก็คือวางไว้ตรงกลางเลยนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยมันดูแล้วเกิดความสมดุล น้ำหนักไม่ได้เอ็นไปด้านซ้ายหรือเอ็นไปด้านขวามากเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะ หลักการที่สามก็คือการเน้นหรือจุดสนใจหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดเด่นนั่นเองค่ะ เป็นการแสดงจุดที่ดึงดูดความสนใจของงานของเรานะคะ โดยที่จุดเด่นนั้นจะต้องมีขนาดที่ใหญ่นะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างเป็นรูปแอปเปิลนะคะ รูปแอปเปิลถ้าไม่มีจุดเด่นก็จะมีขนาดเท่ากันเลย ดูแล้วก็รู้สึกธรรมดารู้สึกเฉยๆนะคะ ไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยมัน ดูเด่นที่สุดนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปด้านขวามือนะคะแอปเปิลตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นแอปเปิลตรงกลางเนี่ยดูแล้วก็จะทำให้เกิดความน่าสนใจมากกว่าภาพแรกนั่นเองค่ะ และหลักการสุดท้ายค่ะ ความกลมกลืนนะคะ ก็จะเป็นการนำทัศนธาตุค่ะที่มีลักษณะเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นนะคะ สี หรือจะเป็นรูปร่างรูปทรงก็ได้นะคะนำมาจัดวางในผลงานของเรานะคะ ให้มีความคล้ายกัน ก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานั้นดูแล้วมีความสวยงามแบบกลมกลืนค่ะ สรุปความรู้ในครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้จะเป็นการทบทวนบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องทัศนศิลป์น่ารู้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะคะ ก็คือหัวข้อแรกนะคะ จังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์นะคะ ซึ่งจังหวะเนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่จังหวะด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน สองคือจังหวะแบบสลับไปมา สามคือจังหวะแบบไหลลื่น และสี่คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นค่ะ การจัดจังหวะก็จะทำให้ภาพของเรานั้นมีความโดดเด่นแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์ในงานทัศนศิลป์ค่ะ การจัดองค์ประกอบศิลป์ก็จะทำให้ผลงานของเรานั้นดูแล้วสวยงามมากขึ้นเช่นกันนะคะ โดยมีอยู่สี่หลักการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหลักการที่หนึ่ง การจัดเอกภาพ หลักการที่สอง คือการจัดความสมดุล หลักการที่สาม คือการเน้นหรือจุดสนใจหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดเด่นนั่นเองค่ะ และหลักการสุดท้ายก็คือความกลมกลืนค่ะ นักเรียนสามารถเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดจังหวะ หรือการใช้การจัดองค์ประกอบศิลป์เข้ามาในชิ้นงานของเรานะคะ เพื่อทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็ความโดดเด่นขึ้นมาได้ค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายวิชาทัศนศิลป์กันอีกครั้งนะคะ
กิจกรรมในวันนี้ค่ะ จะเป็นการทดสอบความรู้ในบทที่หนึ่ง เรื่องทัศนศิลป์น่ารู้ ซึ่งคุณครูได้แปะลิงก์นะคะ ให้นักเรียนได้ทำลงใน Google Form เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด มีคะแนนให้นักเรียนทั้งหมด สิบ คะแนนเต็มค่ะ เมื่อนักเรียนกดส่งแล้ว คะแนนจะเข้าสู่ระบบทันที ไม่ต้องถ่ายรูปหลักฐานหน้าจอนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะ
และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมด้วยความสนุก มีความสุขในการทำ และเราพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ